ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับแน่นอนวันนี้เนี่ยเราทั้งสองคนจะต้องเอาอุปกรณ์ IT มาฝากคุณผู้ชมครับ
อันนี้จะมาเปิดกล่องโน้ตบุ๊กครับรุ่นใหม่จากทาง
โอ้โหวันนี้มีกล่องมาเลยนะครับมันเป็นโน้ตบุ๊กเหรอนึกว่ากระเป๋า
ASUS นะ ฮะ
นะครับนึกว่าเป็นกระเป๋าเนี่ยแบบกระเป๋าแฟ้มอีก เท่
นะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้เน้นน้ำหนักเบาเพราะเราต้องการความเบาแล้วเบาไหมครับบก.
ครับ เบา กล่องยังเบาเลยโอ้อยู่ในนี้เหรอเบาขนาดนี้เหรอ
เรามาดูดีกว่าว่ามันเบาขนาดไหน
เพราะว่ามันต้องเบาสินะครับเพราะมันมีแค่แผ่นซีดีนะครับคู่มือ นะครับผมแล้วมันไปไหนครับก๊อฟ
มาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวจริงแล้วเป็นยังไงครับ นี่ไงครับ ออกมาแล้ว
มาทันทีเสกมา
นะครับเสกมา
นะครับ
ต้องบอกว่า
ร้องเพลงเพราะด้วยนะฮะ
นะครับ ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยครับน้ำหนักเบาถือเดียวมือเดียวสบายสบาย
ครับ มือเดียวนิ้วเดียวได้ไหม
คงไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวหล่น
เบาไหมครับบก.
โอ้เบาอยู่ครับ
นะครับเพราะตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเน้นความเบาและบางด้วย
เน้นความเบาฮะ
น้ำหนักเพียงแค่ 1.6 กิโลครับ
เท่านั้นเอง
นะครับด้วยขนาดหน้าจอ
นะครับ
14 บางครั้งเนี่ยเราขนาดน้ำหนักเนี่ยจะถูกลดทอนไปถูกไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักเบาแต่เครื่องหน้าจอจะเล็กตอนนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 14 ที่เป็นแบบ Full High Def เลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
และบางอาจจะต้องให้ทางบก.พับตรงนิดนึง
บาง ครับนะฮะ
บางเนี่ยบางเพียงนะครับ 21 มิล
เท่านั้นเองนะครับผมความบาง
นะครับความบางเพียง 21 มิลแล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะครับไม่ว่าจะเป็น USB 3.0 2 พอร์ตนะครับมี
ครบหมดเลย ครับ
HDMI นะครับแล้วก็มี
HDMI
USB 2.0 ให้แล้วก็มีพอร์ตแลนด้วยที่สำคัญตัวนี้ที่ผมชอบเนี่ยก็คือเขาแถมตัวนี้มาให้
ครับผม ครับ แถมอะไรมาฮะแถมอะแดปเตอร์
อะแดปเตอร์ต้องแถมอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอครับแถมปลั๊กไฟมาให้
แต่ว่าแถมตัวนี้ครับตัว HDMI convert เป็น
อ๋
VGA
อไว้แบบต่อกับโปรเจคเตอร์
นะครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ช่วยใช้งานได้มากขึ้นนะครับในการเชื่อมต่อแต่จุดไฮไลท์อันนี้ที่น่าสนใจก็คือฝาหลัง
ฝรั่งทำไมฮะชิงโชคได้
เขาเป็นอารู ขัดออกมาครับมี number นะครับไม่ใช่แล้ว
ครับผมดีครับ
ฝาหลังเป็นอลูมิเนียม
ฮะ
เน้นความแข็งแรงทนทาน
โอ้เคาะได้เลยเหรอ
มันเคาะได้ครับแข็งแรงทนทานนะครับ
ใช้ได้นะครับ
แต่ว่าตัวนี้แบตเตอรี่เนื่องจากเน้นความบางใช่ไหมแบตเตอรี่ก็ต้องเป็นฝังอยู่ภายใน
ครับ ฝั่งภายใน
ใช่ครับก็คืออันนี้ก็ไม่สามารถถอดเปลี่ยนได้
นะฮะ ครับถ้าจะถอดเปลี่ยนก็ไปที่ศูนย์นะครับผม
ใช่ครับ นอกจากนั้นแล้วตัวนี้นะครับด้วยความบางและเบาโดยส่วนมากจะเจอปัญหาก็คือจะเป็นกราฟิกที่เป็น Intel Graphics
อ๋อ
แต่รุ่นนี้นะครับในส่วนของ ASUS K401L เนี่ยนะครับ
ครับ
มีเป็น NVIDIA GeForce Graphics ครับซึ่งเป็นรุ่น
ครับ
940M เลย
อ๋อเหรอฮะ
นะครับซึ่งเรื่องของตัว performance เนี่ยถือว่าใช้ได้
ใช้ได้นะครับผม
ผมทดสอบมาแล้วครับบน performance test 8เนี่ยได้คะแนนถึง 1,790 คะแนน
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วตัวนี้มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเขาใช้ในเรื่องของตัว hard drive นะครับบก.เป็น1 เทราไบต์บวกกับ SSD 24 กิก นั่นหมายความว่ายังไงก็คือเราสามารถทำแบบการลงบูต
ครับ
ให้ไปลงที่ OS ที่อยู่ในตัวของ Solid State ก็ได้ นอกจากนั้นแล้วต้องบอกว่าเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งผม test บน 3D Mark แล้วนะครับ ได้คะแนนถึง
ครับ
1,372 คะแนน แล้วพอ test เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเขา icy Cool ของเขาเนี่ยในตัวของ
ฮะ
Touchpad เนี่ย
เย็นด้วย
เย็นไม่ร้อนเลย
นะฮะ
นะทำให้เรื่องการใช้งานเนี่ยถือว่าเหมาะสมมากกับการที่นักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องการทำงานที่ต้องการน้ำหนักเบา
ครับผม ครับ
แล้วก็ต้องการเครื่องที่มีประสิทธิภาพในกราฟิกเนี่ย ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ตอบโจทย์นะฮะ
ASUS เนี่ยก็ยังเป็นคงคอนเซปต์นะ
ครับ
เรื่องของกราฟิกเรื่องของ performance เรื่องของดีไซน์นะครับทำให้ตอบโจทย์ในราคาที่เรียกว่านักศึกษาเองก็สามารถ
หาซื้อได้
หาซื้อได้
นะครับผม
warranty ของเขาเนี่ยเขาให้มาถึง 2 ปี warranty เลย
เหรอครับ
นะครับทำให้ตอบโจทย์และมีเทคโนโลยีต่างๆเรื่อง Entertainment นะครับก็มาพร้อมกันอยู่ในนี้ด้วย ถ้าท่านผู้ชมนะครับกำลังสนใจก็ลองไปดูกันได้
ได้ครับผม
นะครับเพราะว่า ASUS ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับกับคนที่ต้องการกราฟิกแน่นอนครับแล้วก็นี่ก็คือ
ตอบโจทย์ครับ
ASUS ครับ K401L นะครับที่เรามาเปิดกล่องกันในวันนี้ครับ
ครับผมและนี่คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมเชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ครับผม
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง
ครับ
MCOT Family หมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับ วันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้ววันพรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวยสวยสวยเงางาม